อันนาปุรณะ หนึ่งในสิบสี่ แปดพันคน และหนึ่งในคนที่อันตรายที่สุด ในวิดีโอนี้ เราจะดูการปีนแบบคลาสสิกจากด้านเหนือ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทีมสำรวจของฝรั่งเศสทำขึ้น และต่อมายังคงใช้เป็นเส้นทางปกติสู่ยอด คุณไม่จำเป็นต้องมีตะปู เพียงแค่นั่งลง และเตรียมพร้อมที่จะปีน แปดพัน ภูมิภาคอันนาปุรณะเป็นพื้นที่เดินป่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเนปาล อย่างไรก็ตาม อานาปุรณะเซอร์คิทที่มีชื่อเสียงจะผ่านทางด้านใต้ของภูเขา ในขณะที่เส้นทางปกติไปยัง เบสแคมป์ จะขึ้นไปทางด้านเหนือ โดยมีสภาพแวดล้อมที่น่าดึงดูดน้อยกว่ามาก นักปีนเขาอธิบาย เบสแคมป์ ว่าเป็นหนึ่งในค่ายที่ดีที่สุด มันอบอุ่น ต่ำกว่าเบสแคมป์อื่นๆ และปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าหิมะจะตก พื้นดินก็แห้งไปอย่างรวดเร็ว เบสแคมป์ ถึงแคมป์หนึ่งจากเบสแคมป์ ช่วงเช้าจะอยู่บนหินและทราย ส่วนนั้นค่อนข้างสัมผัสกับหินตก แต่ในไม่ช้าก็ขึ้นไปอีกครั้งที่เรียกว่า ครัมเพิลพอยต์ จากนั้นคุณจะได้รับความสูงจากการเดินแบบเนินเขาที่ไม่รุนแรงซึ่งค่อนข้างปลอดภัย อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวัน ในสภาพอากาศแห้ง คุณสามารถไปที่แคมป์หนึ่งด้วยรองเท้าผ้าใบ โดยทั่วไปแล้วค่ายหนึ่งจะใช้สำหรับการหมุนครั้งแรก และเพื่อบรรทุกสิ่งของเท่านั้น นักปีนเขาส่วนใหญ่ข้ามมันนทริปต่อไปของพวกเขา รวมถึงการกดบนยอด แคมป์หนึ่งถึงแคมป์สองทางขึ้นไปบนที่ราบสูงขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยรอยแยกที่คุณต้องหลีกเลี่ยงจนถึงตอนบน รู้สึกเหมือนเดินขึ้นไปบนหิมะขาวโพลนที่กว้างใหญ่ คุณเดินผ่านกระแทกเล็กๆ และปรับทิศทางผ่านรอยแยก จนกว่าคุณจะไปถึงฐานของใบหน้าที่ถูกต้องของอันนาปุรณะ ที่นั่นคุณตั้งค่าแคมป์สองแคมป์สองกว้าง มีหิมะ แต่ไม่ปลอดภัยนัก แม้แต่แคมป์สองก็ไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่จะใช้เวลานานเกินไป เราจะเห็นว่าทำไม แคมป์สองถึงแคมป์สามส่วนระหว่างแคมป์สองและแคมป์สามเป็นจุดเริ่มต้นของการปีน เส้นทางจะย่องไปบนภูมิประเทศที่ขรุขระ ด้านล่าง เซราค ด้านบนคุณ ก้อนน้ำแข็งตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และอาจทำให้เกิดหิมะถล่มได้ พื้นที่เสี่ยงภัย และหิมะถล่มที่อันตรายที่สุดอยู่ระหว่างแคมป์สองและแคมป์สามที่นี่เส้นทางจะข้ามที่ราบสูงขนาดใหญ่ไปทางใบหน้า ด้านล่างเซรักที่ยื่นออกไปตามแนวที่เรียกว่าเขียว เมื่อมาถึงที่เบิร์กสักรันที่ฐานของกำแพง เส้นทางจะปีนขึ้นและไปทางซ้ายบนยอดเดือย วิธีนี้จะช่วยให้นักปีนเขาพ้นจากหิมะถล่มได้ จากเดือย เส้นทางจะดำเนินต่อไปในส่วนทางเทคนิคส่วนใหญ่ของเส้นทาง มีทางลาดสูงชัน ห้าสิบ บาท โดยมีช่วงสั้นๆที่ เจ็ดสิบ บาท สิ่งเหล่านี้ต้องการความแข็งแกร่งของคุณทั้งหมดเพื่อเอาชนะ และไปถึงแคมป์สาม ค่ายสามถึงแคมป์สี่ ส่วนนี้สั้น และตรงไปตรงมา บนทางลาดของหิมะโดยไม่ได้รับแสงมากจากเซรักที่ตกลงมา แต่มีความเป็นไปได้ที่หิมะถล่ม มีความสูงเพียง สี่ร้อย เมตรในแนวตั้ง แต่ไม่ตรงนัก คุณต้องปีนขึ้นไปทางซ้าย นำทางท่ามกลางเซรัก และรอยแยก ที่ความสูง เจ็ดพัน เมตร แคมป์สีนั้นต่ำเพียงพอสำหรับการนอนหลับที่ดี ซึ่งจำเป็นก่อนจะถึงยอด คุณต้องออกเดินทางจากแคมป์สี่ประมาณเที่ยงคืน สู่การประชุมสุดยอด การปีนขึ้นไปสู่ความสูง หนึ่งพัน เมตรในแนวดิ่ง จากแคมป์ที่สี่เส้นทางจะเป็นไปตามทางลาดที่มองเห็นได้ง่าย และชัดเจน จากนั้นให้ติดซี่โครงไปทางขวา ซี่โครงอาจเป็นหิน หรือภูมิประเทศแบบผสมก็ได้ หากมีลมพัด ในที่สุดก็ถึงสันเขาตอน สิบโมงเช้า จากยอดเขา คุณกลับไปที่แคมป์สี่ในคืนนี้ และวันรุ่งขึ้นไปยังแคมป์สอง และถัดจากเบสแคมป์ การสืบเชื้อสายที่อันตรายที่สุดคือจากค่ายสามไปค่ายสอง ในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักปีนเขา หกสิบเจ็ด คนขึ้นไปถึงยอดอันนาปุรณะเป็นประวัติการณ์บันทึกจำเป็นต้องมีการดำเนินการด้านโลจิสติกขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาทางอากาศไปยังแคมป์สี่การใช้ โอ สอง เสริมอย่างหนัก และโชคดีกับสภาพอากาศ และสภาพอากาศ จากนั้นผู้ประชุมสุดยอดหลายคนก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปยังโดลาจิรี พื่อไปประชุมสุดยอดครั้งที่สอง นักปีนเขาบางคนวิจารณ์ว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาปีนอันนาปุรณะจริง หรือไม่ใช่อันนาปุรณะที่แท้จริงพวกเขากล่าว ติดตาม แชร์ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า